ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาก็มาแนะนำนะคะ วัตถุมงคลที่ปล่อยให้เช่าบูชา อีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะคะจะเป็นเหรียญพระนาคปกนะคะ รุ่นร้อยปีนะคะ ของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งนะคะ อ่ารุ่นก่อนที่นาคลงอ่ะที่ อี พี อ่าเดี๋ยวนะคะ ที่ อี พี สองหนึ่งสองอันนั้นคืออีกเนื้อหนึ่งนะคะ แล้วอันนี้ก็คืออีกเนื้อหนึ่งนะคะ ใช่เป็นเป็นพระนาคปกเหมือนกันรุ่นร้อยปีเหมือนกันแต่ อ่าเนื้อจะคนละเนื้อนะคะ แต่เนื้อจะคนละเนื้อเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือที่ระลึก อายุครบร้อยปี รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ รุ่นนี้คือรุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งนะคะ ใช่ก็คืออ่ารุ่นที่นาคลงไปที่ อี พี สองหนึ่งสองอ่ะ เดี๋ยวไปกดย้อนดูก็ได้นะคะ อี พี สองหนึ่งสองอันนั้นจะคือคนละเนื้อนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ก็พระนาคปกรุ่นร้อยปีนะคะ ก็คือของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยจะจานหลังด้วยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ เนี่ยแต่จาน จานเป็นอักขระ นะคะ แล้วก็ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นโค้ด คือโค้ดแต่ละรุ่นแต่ละเหรียญคือจะไม่เหมือนกันนะคะ โค้ดแต่ละรุ่นแต่ละเหรียญนี่คือจะไม่เหมือนกันนะคะ ใช่ แต่ละองค์อ่ะ ใช่ แต่ละองค์นี่ก็คือโค้ดด้านล่างนี่คือจะไม่เหมือนกัน เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญ อ่า พระนาคปกนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือรุ่นนี้ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีอ่าเนื้อลงยาด้วยนะคะ เนื้อลงยา แต่เดี๋ยวลงยานี้เดี๋ยวนาคจะลงให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ อ่า แต่วันนี้นาคก็เอา อ่า เป็น หน้าปกรุ่นร้อยปี อีก เนื้อนะคะ คือมาลงให้ได้ได้ดูกันนะคะ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่นะคะ รุ่นนี้ยังทันหลวงปู่ ที่นาคได้เช่าบูชามาเก็บไว้นะคะ ก็คือจะมี มีเนื้อนี้แล้วเป็นเนื้อทองแดง แล้วก็เป็นลงยา แล้วก็ คือคือตรงตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงตรงอ่าองค์องค์อ่านาคเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าลงยาเนี่ยคือจะเป็นอีกแบบหนึ่งลงยาเนี่ยคือจะเป็นสีสีสีด้านข้าง แล้วตัว ตัวหน้าปกเนี่ยคือจะเป็นสีเงินนะคะ เดี๋ยว นาคจะทยอยลงให้ดูนะคะว่าแต่ละรุ่น คือรุ่นเดียวกัน แต่ทีนี้ว่าเนื้อเขาจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนาคจะลงให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ก็ท่านใดนะคะสนใจนะคะที่จะเช่าบูชานะคะ เดี๋ยวราคา นาคจะแจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของนาคนะคะ พระรุ่นไหนนะคะ ที่นาคลงแล้ว แต่นาคยังไม่ได้ติดราคา นาคยังไม่ได้ลงราคา เดี๋ยวนาคจะย้อนกลับไปแล้วลง ลงราคานะคะ ใช่ก็ ท่านใดที่ดูก็คือ ก็กดกดย้ำไปที่มุมขวามือนะคะ กดย้ำเข้าไปที่มุมขวามือ ถ้าเรากดดูอย่างเงี้ยคือมันจะ มันจะขึ้นหัวข้อไม่เต็มนะคะ แต่ถ้าเรากดย้ำไปที่ขวามืออีกรอบหนึ่งมันจะขึ้นเต็ม ใช่ มันจะเห็น อ่าขึ้นราคาแล้วก็พร้อมเบอร์โทรศัพท์ของนานะคะ นาก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ อุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะ แล้วก็กดติดตามนาคนะคะ นาคก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็คือโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็สวัสดีนะคะ